มีคำถามว่าการหนีเป็นการแก้ปัญหาจริงหรือไม่ ไม่จริงค่ะ การหนีเป็นความกลัวค่ะ กลัวถึงได้หนี แต่การแก้ปัญหาคือความกล้าที่จะเผชิญกับความจริง ถ้าเรามองความจริงอย่างที่มันเป็นความจริง เราจะมองเห็นว่าแม้ความจริงนั้นมันอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง มันอาจจะมีความทุกข์อยู่บ้าง แต่เรามองดูทุกข์อย่างพ้นทุกข์ได้ เราจะไม่หนีทุกข์ค่ะ แต่เราจะเห็นว่าความทุกข์เป็นปรากฏการณ์เป็นปาฏิหาริย์ที่จะทำให้เราก้าวต่อไป ปัญหาบางเรื่องจะไม่เป็นอุปสรรคของชีวิตได้เลย ถ้าเรามองปัญหาอย่างมีปัญญา และมองปัญหาอย่างขอบคุณ เหมือนหินลับมีดที่ทำให้เราคมขึ้น ขอให้เรามีชีวิตในการที่จะเผชิญกับโลกอย่างที่โลกเป็น และเราเข้าใจโลก เพราะเรามีโลกภายในคือใจของเราที่ไม่ปรุงแต่งอย่างมีความไม่รู้ หรือรู้มากแล้วรู้ผิด อวิชชาคือความรู้ที่เอาตัวไม่รอดค่ะ แต่ถ้าเรารู้ทันสภาวธรรมที่เกิดขึ้น ไม่เห็นความอึดอัด อาจจะเรียกว่ากลัวก็ได้ แต่ให้สั้นๆ จ้าเอ๋และบายบายกับความกลัวนั้นเร็วๆ กลัวก็จะกลายเป็นกล้าค่ะ กล้าที่จะเผชิญกับความจริง แม้เรื่องนั้นจะยากเพียงไหน แต่ตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จ ความตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จอย่างมีปัญญา ก็จะทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเรานะคะ โปรดบอกกับตัวเองว่าหนีไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย แต่ถ้าเราเผชิญอย่างคนที่กล้าและรู้จังหวะของชีวิต บางจังหวะอาจจะต้องถอย แต่ถอยเพื่อถึงไม่ใช่หนีค่ะ ถอยเพื่อถึง ถอยจากความขัดแย้งเพื่อถึงเป้าหมายที่มีความเป็นอิสระอย่างแท้จริง อย่างนี้ไม่เรียกว่าหนีนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ